สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นการแปลความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเป็นกระทู้หนึ่งจากเว็บไซต์ Quora โดยได้มีชาวต่างชาติได้มาตั้งกระทู้ถามไว้ว่า มาเลเซียหรือไทยประเทศไหนดีกว่า ซึ่งกระทู้ดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติและรวมถึงชาวมาเลเซียได้มาเปรียบเทียบประเทศมาเลเซียกับประเทศไทยในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านมาตรฐานการใช้ชีวิต ในเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือว่าเรื่องของอาหารการกิน เดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับว่าในมุมมองของชาวต่างชาติ เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มต้นฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันได้เลยครับ โดยชาวต่างชาติท่านแรกท่านนี้เขาใช้ชื่อแอคเคาท์ว่าแอรอนจอห์นสันนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า นี่เป็นคำถามเชิงอัตนัยอย่างแท้จริง แต่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพูดถึงเรื่องใด และมันก็เป็นความชอบส่วนตัวอีกด้วย ผมต้องการแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต การทำงานและการเดินทางในทั้งสองประเทศ ผมเป็นคนมาเลเซีย ซึ่งมีภรรยาเป็นคนไทย ผมมีลูกสามคน และสองคนเกิดในประเทศไทย ส่วนอีกหนึ่งคนเกิดในมาเลเซีย แล้วหลังจากนั้นนะครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้ก็ได้แจกแจงเป็นข้อๆดังนี้นะครับ ทางด้านเศรษฐกิจ ไทยและมาเลเซียเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองและสามของอาเซียน โดยอ้างอิงจาก จี ดี พี ในด้านมาตรฐานการครองชีพ ค่อนข้างจะเท่าเทียมกันในทั้งสองประเทศ โดยเปรียบเทียบจากตัวผมเองและเพื่อนสนิทของผมในประเทศไทย เราทั้งสองต่างก็มีงานทำและสามารถซื้อของทุกอย่างในชีวิต เช่น บ้าน รถยนต์ ความบันเทิง และการพักผ่อนในวันหยุด ในด้านการศึกษา โรงเรียนรัฐบาลในมาเลเซียสอนภาษาอังกฤษและภาษาพื้นถิ่นอื่นๆ นอกเหนือจากภาษาประจำชาติ สำหรับโรงเรียนในไทยไม่ค่อยเน้นภาษาอังกฤษเท่าไหร่ นั่นทำให้เด็กมาเลเซียสามารถพูดได้หลายภาษา ในด้านการดูแลสุขภาพ ระบบสาธารณสุขของทั้งสองประเทศได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบที่ประเทศไทยมากกว่า เนื่องจากมีราคาที่ถูกกว่าและคุณภาพที่ดีกว่า ในด้านการคมนาคม นอกเหนือจากการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพ โครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมของประเทศไทยถือว่าดีพอสมควรเมื่อเทียบกับมาเลเซีย ถนนที่เชื่อมระหว่างจังหวัดของประเทศไทยเป็นถนนสองเลนและไม่ต้องเสียค่าผ่านทาง ในประเทศมาเลเซียจะต้องเสียค่าผ่านทางบนทางด่วนหรือใช้ทางพิเศษเลนเดียวบนถนนหลัก ในเรื่องของรถไฟ ประเทศไทยนั้นครอบคลุมมากกว่าและมีการให้บริการในเมืองใหญ่ๆทั้งหมด สำหรับในเรื่องของการเดินทางทางอากาศทั้งสองประเทศถือว่าค่อนข้างสะดวก แล้วหลังจากนั้นชาวมาเลเซียท่านนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องอาหารนะครับ โดยเขาบอกว่า เนื่องจากทั้งสองประเทศมีอาหารที่น่ารับประทาน ผมเข้าใจดีว่าบางคนอาจจะชอบอาหารไทยมากกว่าอาหารมาเลเซีย แต่ว่าถ้ามีใครสักคนจะไม่ชอบอาหารของทั้งสองชาติ เขาคงเป็นคนที่แปลกมาก ในด้านการช้อปปิ้งและการท่องเที่ยวทั้งสองประเทศมีสถานที่ที่ไม่แพงและมีความหรูหราเพื่อรองรับคนเป็นจำนวนมาก ซึ่งสำหรับผมคิดว่าประเทศไทยดีกว่ามาเลเซียเล็กน้อย ทางด้านการสื่อสารกับคนในท้องถิ่น โดยทั่วไปแล้วชาวมาเลเซียพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนไทย แต่ว่าในสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไป คนไทยจำนวนมากก็สามารถพูดภาษาอังกฤษและสื่อสารได้ และชาวมาเลเซียท่านนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ดังนั้นทั้งสองประเทศจึงมีข้อดีและข้อเสีย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองในด้านใด ครับผมเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ โดยท่านนี้ใช้ชื่อแอคเขาว่าอเล็กซ์เมกานะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า หากว่าคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนเพื่อหลบเร้นจากสิ่งต่างๆในชีวิต ผมจะบอกว่าประเทศไทยดีกว่ามาก ถึงแม้ว่ามาเลเซียอาจจะเป็นประเทศเสรีนิยมมากที่สุดในโลกมุสลิมก็ตาม แต่ว่าถึงยังไงพวกเขาก็ยังเป็นมุสลิมอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงมีข้อบังคับต่างๆมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ข้อจำกัดในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การขาดโอกาสในการเดทกับผู้หญิงท้องถิ่น การขาดทัศนคติมุมมองแบบง่ายๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องหมายการค้าของประเทศไทย โดยทั่วไปแล้วในแง่ของการเข้าสังคม ผมพบว่าคนไทยนั้นเข้าได้ง่ายกว่าชาวมาเลเซียมาก ชาวมาเลเซียนั้นมีความเร่งรีบและคิดถึงเรื่องเงินมากกว่า สำหรับคนไทยพวกเขามีความติดดินและมักจะชื่นชมความสุขในชีวิต รวมถึงการพักผ่อน การทำเงินเป็นจำนวนมากไม่ใช่สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของพวกเขา แล้วชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า แต่ในทางกลับกัน หากคุณกำลังมองหาสถานที่เพื่อพัฒนาธุรกิจหรือว่าประกอบอาชีพ มาเลเซียเป็นสถานที่ที่เหมาะสมด้วยเหตุผลทางด้านภาษาอังกฤษที่มีการพูดอย่างแพร่หลายในกัวลาลัมเปอร์ รวมถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ดีกว่า และรวมถึงระบบการศึกษาของมาเลเซียที่มีประสิทธิภาพมากกว่า โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ โดยท่านนี้ใช้ชื่อแอคคาว่าวิลเลียมนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า นี่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของคุณคืออะไร เป็นการพักผ่อนในวันหยุดหรือว่าเรื่องของการทำงาน ผมขอตอบได้เลยว่าในเรื่องของวันหยุดพักผ่อนในประเทศไทยได้รับความนิยมมากกว่ามาเลเซีย ที่นั่นมีการเชื่อมต่อที่ง่ายและรวมถึงอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโลก แล้วก็รวมถึงผู้คนที่น่ารัก ในเรื่องของการทำงานประเทศไทยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในภูมิภาคนี้ และเป็นศูนย์กลางของเอเชียสำหรับธุรกิจระหว่างประเทศมากมาย ปัญหาที่สำคัญสำหรับที่นั่นก็คือ คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เพียง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทางด้านค่าใช้จ่ายในประเทศไทยอาจจะดีกว่ามาเลเซีย การคมนาคมที่ยอดเยี่ยม ประเทศไทยมีการเชื่อมต่ออย่างดีด้วยรถประจำทาง รถไฟและเที่ยวบินระหว่างเมือง ประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ และผมคิดว่าผู้คนที่นั่นมีความอบอุ่นกว่า แต่ว่าการใช้ภาษาอังกฤษที่นั่นก็เป็นเรื่องท้าทายเช่นเดียวกัน โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยความคิดเห็นนี้จะเป็นของชาวมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะครับว่าชาวมาเลเซียจะมีมุมมองต่อคำถามนี้อย่างไรกันบ้าง โดยชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า ในเรื่องของเทคโนโลยีมาเลเซียดีกว่า ในมาเลเซียคุณสามารถหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยได้ในพื้นที่ชนบท ในแง่ของกฎหมาย ระเบียบและความมั่นคง ผมพูดได้เลยว่ามาเลเซียดีกว่า เราไม่มีกลุ่มต่อสู้เพื่อแบ่งแยกดินแดน ในมาเลเซียมีอะไรให้นักท่องเที่ยวมากกว่า ด้วยชุมชนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยไม่มี แม้ว่าพวกเขาจะมีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าน้อยมาก ในทางด้านนิเวศวิทยา ทั้งสองประเทศมีพื้นที่สีเขียวจำนวนมาก แต่ว่ามาเลเซียพื้นที่เหล่านั้นติดทะเลมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทย เงินริงกิตของเรามีค่าสูงกว่าเงินบาทไทยจนถึงประมาณปี สองพันสิบ และผมก็เชื่อว่าตอนนี้ทั้งคู่มีราคาที่เท่าๆกัน ครับผมและนั่นก็เป็นมุมมองของชาวมาเลเซียนะครับ ซึ่งหลังจากที่ชาวมาเลเซียท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ โดยเขาบอกว่าที่คุณบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยในชนบทมันคืออะไร คุณเคยเห็น เซเว่นอีเลฟเว่น หรือว่า Tesco Express มากมายในชนบทของมาเลเซียหรือไม่ ในประเทศไทยมีสิ่งเหล่านี้กระจายไปทั่วประเทศตามพื้นที่ชนบท มีผู้ก่อความไม่สงบกระจุกตัวอยู่ในจังหวัดทางใต้ของประเทศไทย และพวกเขาก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ ผมรู้สึกปลอดภัยเมื่อเดินทางไปในภาคใต้ของประเทศไทยมากกว่ายะโฮบารูหรือว่ากัวลาลัมเปอร์ ในเรื่องของความหลากหลายของเชื้อชาติ ประเทศไทยก็มีความหลากหลายมากมาย ที่ถนนเยาวราช คุณจะเห็นคนจีนมากกว่าที่ถนนตราลิง และคุณก็สามารถพบชาวอินเดียได้ที่พาหุรัต ในเรื่องที่คุณบอกว่ามาเลเซียมีพื้นที่ติดทะเลมากกว่านั่นมันก็ถูกต้อง แต่ว่าถ้าหากคุณรวมถึงอสังหาริมทรัพย์โรงแรมและรีสอร์ทประเทศไทยจะเป็นฝ่ายชนะในเรื่องนี้ ซึ่งไม่เพียงแต่มีมากกว่าเท่านั้นแต่ยังดีกว่าและมีการจัดการที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับมาเลเซีย และหลังจากนั้นนะครับชาวต่างชาติท่านนี้ก็กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า นอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเช่นภูเก็ตกระบี่เกาะสมุยพังงาหัวหินและพัทยาแล้ว ยังมีสถานที่อื่นๆอีกมากมายที่ได้รับการพัฒนาเป็นอย่างดีและมีที่ดินติดกับทะเลมากกว่ามาเลเซีย โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า จริงๆแล้วนี่คือเรื่องที่แปลกเพราะว่าทั้งสองประเทศนั้นแตกต่างกันแต่ว่าก็มีความคล้ายคลึงกันมาก พวกเขาทั้งสองอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกเขามีชายหาดที่ดีและมีผู้คนที่น่ารัก ในแง่ของการใช้ชีวิต ฉันจะบอกว่ามาเลเซียง่ายกว่าโดยฉันเคยอาศัยอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าฉันมีพื้นถิ่นอยู่ทั้งสองแห่ง ในเรื่องของที่อยู่อาศัยกัวลาลัมเปอร์มีพื้นที่ใช้สอยที่ดีกว่าในขณะที่กรุงเทพหากว่าคุณซื้อคอนโดที่มีพื้นที่เจ็ดสิบสองตารางเมตรมันจะถือว่าใหญ่มากในขณะที่ในกัวลาลัมเปอร์ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ในเรื่องของภาษาคนมาเลเซียพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่ามากและถ้าหากคุณกำลังมองหาสิ่งนี้มาเลเซียก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แล้วชาวต่างชาติท่านนี้ก็พูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์นะครับโดยเขาบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนไม่ว่ากรุงเทพหรือว่ากัวลาลัมเปอร์คุณจะอยู่ไม่ไกลจากสถานบันเทิงห้างสรรพสินค้าและร้านอาหาร ในขณะที่สถานที่อย่างปีนังและภูเก็ตก็มีความผ่อนคลายมากกว่า ฉันคิดว่ากรุงเทพจะดีกว่าถ้าหากคุณชอบใช้ชีวิตในเวลากลางคืนแต่ฉันพบว่าในกัวลาลัมเปอร์มีชุมชนชาวต่างชาติมากเกินพอที่จะค้นหา ในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคุณแอลกอฮอล์มีราคาแพงกว่าในมาเลเซียเนื่องจากวัฒนธรรม ในเรื่องของการขนส่งทั้งสองประเทศมีเที่ยวบินในภูมิภาคที่ดีและราคาถูก รถไฟใต้ดินและระบบขนส่งมวลชนของทั้งสองประเทศมีความทันสมัยสะอาดและมีประสิทธิภาพ แท็กซี่ของทั้งสองประเทศมีราคาถูกระบบรถบัสโดยสารของกัวลาลัมเปอร์ดีกว่ากรุงเทพและเมืองหลวงของทั้งสองประเทศมีการจราจรที่ติดขัดแต่ว่ากรุงเทพนั้นติดมากกว่า ในส่วนของด้านการทำธุรกิจ มาเลเซียมีความเปิดกว้างในเรื่องของธุรกิจมากกว่า อย่างที่ฉันบอกไปมาเลเซียมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีกว่า ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทั้งสองประเทศมีความแตกต่างกัน แต่ว่าก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กัน แล้วชาวต่างชาติท่านนี้ก็สรุปปิดท้ายไว้นะครับว่า สรุปว่าดีกว่าแย่กว่าในมุมมองส่วนตัว และฉันก็ชอบทั้งสองประเทศเท่าๆกันด้วยเหตุผลหลายๆประการ ครับผมนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อคำถามว่ามาเลเซียหรือไทยประเทศไหนดีกว่านะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปอ่านกันได้ ตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ